ในวัย สามสิบแปด ปี หลายคนอาจคิดว่านักฟุตบอลควรแขวนสตั๊ดและยุติเส้นทางอาชีพ แต่ไม่ใช่กับ Jamie Vardy ชายที่เปลี่ยนความเป็นไปไม่ได้ให้เป็นเรื่องปกติของเขาเอง จากตำนานแห่ง Leicester ซิตี้วันนี้เขากำลังก้าวสร้างบทใหม่ในอิตาลี และล่าสุดเซเรียอาประกาศให้เขาเป็น Player of the Month ประจำเดือนพฤศจิกายน เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่การคืนฟอร์ม แต่มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่า Vardy ยังไม่หมดไฟ และยังพร้อมสร้างตำนานบทต่อไป สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆที่แฟนบอลตัวจริง ห้ามพลาด ทุกครั้งที่โลกฟุตบอลพูดถึง Jamie Vardy ชื่อของเขามักมาพร้อมคำจำกัดความว่า นักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และในวันนี้เรื่องราวของเขากำลังก้าวเข้าสู่บทที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อชายวัย สามสิบแปด ปีคนนี้ กลายเป็นผู้เล่นที่ทั้งอิตาลีกำลังจับตามอง เพราะในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เซเรียอาประกาศให้ Jamie Vardy เป็น Player of the Month ท่ามกลางคู่แข่งระดับแถวหน้า ทั้งเลาทาโร มาร์ติเนส และไมค์เมกนาน ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนักเตะที่เพิ่งย้ายมาในฤดูกาลแรก แต่วอร์ดี้ทำได้ และทำได้อย่างสง่างาม การคว้ารางวัลครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการยกย่องฟอร์มการเล่น แต่เป็นการตอกย้ำว่า แม้อายุจะล่วงเลยมาถึงจุดที่หลายคนวางมือ เขากลับยังทำให้สนามฟุตบอลคือบ้าน และเกมฟุตบอลคือชีวิต ทุกนาทีที่ลงเล่นยังเต็มไปด้วยความกระหาย ความมุ่งมั่น และพลังที่ขัดแย้งกับตัวเลขอายุอย่างสิ้นเชิง นี่คือเหตุผลที่เรื่องราวของวอร์ดี้ในอิตาลีจึงน่าติดตามกว่าครั้งไหน และกลายเป็นการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ของการเดินทางบทใหม่ที่เราจะพาไปค้นหาจาก Leicester สู่ Cremonese ช่วงเปลี่ยนผ่านที่ไม่มีใครคาด ย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนก่อน ไม่มีใครคิดว่ากองหน้าในตำนานของ Leicester ซิตี้จะโบกมือลาทีมที่เขาสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันถึง สิบสาม ปี ช่วงเวลาที่เขาพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบเหนือทุกความคาดหมาย ทำ สองร้อย ประตูจาก ห้าร้อย นัด และกลายเป็นขวัญใจแฟนบอลทั่วประเทศ แต่ฟุตบอลคือโลกของการหมุนเวียน เมื่อ Leicester ต้องตกชั้นในฤดูกาลที่ผ่านมา วอร์ดี้ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตนักฟุตบอล เขายืนยันชัดเจนว่าเขายังไม่คิดเลิกเล่น ยังมีไฟ และยังมีความเชื่อว่าตัวเองทำได้มากกว่านั้น หลายสโมสรให้ความสนใจ รวมถึง Rangers ที่พยายามดึงเขาไปร่วมทีม แต่วอร์ดี้ต้องการความท้าทายที่มากกว่า ต้องการเปลี่ยนสภาพแวดล้อม เปลี่ยนลีก เปลี่ยนสไตล์ฟุตบอล และใช้โอกาสนี้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง และสุดท้ายเขาเลือก Cremonese ทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นสู่เซเรียอา สโมสรที่หลายคนอาจไม่คาดฝันว่าเหมาะกับกองหน้าระดับตำนาน แต่นั่นคือสิ่งที่สะท้อนตัวตนของวอร์ดี้ เขาเลือกเส้นทางที่ยากกว่าเพื่อท้าทายตัวเอง และสร้างเรื่องราวใหม่อีกครั้งในวัยที่หลายคนคิดว่ามันสายเกินไปแล้ว การย้ายครั้งนี้จึงเป็นมากกว่าการเปลี่ยนสโมสร มันคือการเดินทางเพื่อพิสูจน์ใจตัวเอง และพิสูจน์ให้แฟนบอลทั่วโลกเห็นว่า เขายังมีหลายอย่างที่อยากมอบให้เกมฟุตบอล วอร์ดี้ในเซเรียอา แรงกดดันสูง แต่ฟอร์มกลับเฉียบกว่าเดิม เมื่อกองหน้าวัย สามสิบแปด ปีตัดสินใจมาเล่นในอิตาลี หลายฝ่ายเกิดคำถามทันทีว่าเขาจะรับมือกับจังหวะเกมแบบเซเรียอาได้หรือไม่ เพราะนี่คือลีกที่เน้นแท็กติกเข้มข้น การประกบตัวที่เหนียวแน่น และการวิเคราะห์เกมที่ละเอียดทุกฝีก้าว แต่คำตอบก็คือ วอร์ดี้ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว เหมือนกับว่าเขาเล่นในลีกนี้มานานหลายปี เขาทำประตูไปแล้ว สี่ ลูกจาก สิบ นัด และที่น่าประทับใจยิ่งกว่านั้นคือ ทั้งหมดเป็นประตูสำคัญที่เกิดขึ้นกับทีมใหญ่อย่างอตาลันตา จูเวนตุส และโบโลญญา ซึ่งเป็นเกมที่ยากสำหรับทีมอย่าง Cremonese ไม่ใช่แค่การยิงประตู แต่วอร์ดี้ยังเปลี่ยนเกมรุกของทีมอย่างชัดเจน การขยับหาพื้นที่ของเขา การอ่านจังหวะ การสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีม และความเป็นผู้นำที่ติดตัวมาตั้งแต่ยุครุ่งเรืองกับ Leicester ทำให้ Cremonese กลายเป็นทีมที่น่ากลัวกว่าที่คาดการไว้ ผลลัพธ์คือ Cremonese ทะยานขึ้นมาอยู่ในอันดับ เก้า ของตารางลีก เหนือทีมอย่างลาซิโอ ฟิโอเรนติน่า และอตาลันตา สิ่งนี้คือสัญญาณว่าผลงานของวอร์ดี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่แค่โชว์สั้นๆ ของนักเตะใกล้ปลดระวาง แต่เป็นฟอร์มที่ส่งผลต่อทีมจริง และมีศักยภาพจะต่อยอดได้อีกตลอดทั้งฤดูกาล เซเรียอาประกาศรางวัล คำยกย่องจากผู้บริหารระดับสูง การได้รับรางวัล Player of the Month ในลีกที่มีระดับการแข่งขันสูงอย่างเซเรียอาไม่ใช่แค่เครื่องหมายบอกว่าคุณเล่นดีในช่วงหนึ่งของฤดูกาล แต่เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าคุณคือผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริง ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ Jamie Vardy ทำได้ในเดือนพฤศจิกายน ในวันที่เซเรียอาประกาศรางวัล แฟนบอลหลายคนต่างประหลาดใจ เพราะวอร์ดี้เอาชนะผู้เล่นชั้นนำอย่างเลาทาโร มาร์ติเนส และไมค์แมกเนียน ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างอินเตอร์มิลานและเอซีมิลาน ความสำเร็จนี้จึงไม่ใช่แค่รางวัลส่วนตัว แต่เป็นสัญญาณว่ากองหน้าวัย สามสิบแปด ปีรายนี้ยังคงเป็นตัวอันตรายทุกครั้งที่ลงสนาม คำยกย่องจากลุยจิ เดเซียโว ซี อี โอ ของเซเรียอาสะท้อนตัวตนของวอร์ดี้ชัดเจนที่สุด เขาบอกว่าวอร์ดี้เป็นผู้เล่นจากอีกยุคหนึ่ง หมายความว่าเขาคือนักเตะต้นแบบยุคคลาสสิก นักสู้แบบดั้งเดิมที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและไฟในใจที่ไม่มีวันดับ คำพูดนี้ไม่ใช่คำชมธรรมดา แต่เป็นการยืนยันว่าวอร์ดี้ไม่ได้มาเซเรียอาเพื่อแขวนสตั๊ดหรือเล่นแบบประคองตัว เขามาเพื่อแข่งขัน มาเพื่อสร้างความแตกต่าง และมาเพื่อพิสูจน์ว่าหัวใจของนักฟุตบอลตัวจริงสามารถเอาชนะอายุได้เสมอ ท้าทายกฎธรรมชาติ ทำไม Vardy ยังเล่นได้ดีในวัย สามสิบแปด หากจะบอกว่าเส้นทางของ Jamie Vardy คือเรื่องราวที่ท้าทายกฎธรรมชาติก็คงไม่เกินจริงเลยแม้แต่น้อย เพราะจากอดีตนักเตะนอกลีกสู่ซูเปอร์สตาร์พรีเมียร์ลีกและตอนนี้คือผู้เล่นที่กำลังทำผลงานโดดเด่นในเซเรียอา เขาคือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดว่าความสำเร็จเกิดจากวินัย การทุ่มเท และความคิดที่ไม่เคยยอมแพ้ มีเรื่องเล่าที่ทุกคนรู้กันดีว่า Vardy เคยเผยถึงอาหารก่อนลงสนามที่ประกอบด้วยกาแฟและเรดบูลหลายกระป๋อง สิ่งที่ดูเหมือนไม่มีนักกีฬาคนใดควรทำกลับกลายเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของเขา แต่เบื้องหลังทั้งหมดคือสไตล์การเตรียมความพร้อมแบบไม่ซับซ้อน เน้นความสบายใจ และให้ร่างกายทำงานอย่างเป็นธรรมชาติ ที่สำคัญกว่านั้นคือสภาพจิตใจ Vardy เป็นนักเตะที่เล่นด้วยความเชื่อมั่น เขาไม่ยอมให้ตัวเลขอายุมาเป็นข้อจำกัด ในเกมของ Cremonese เราจะเห็นว่าเขายังวิ่งไล่ pressing อย่างดุดัน ชิงพื้นที่ในเขตโทษได้อย่างเฉียบคม และยังยิงประตูสำคัญให้ทีมได้เหมือนเดิม เมื่อเปรียบเทียบกับนักเตะมากมายที่เลือกลงไปเล่นในลีกต่ำกว่าเมื่อถึงช่วงปลายอาชีพ Vardy กลับเลือกเส้นทางยากที่สุด เลือกลีกที่เต็มไปด้วยแท็กติก และเลือกพิสูจน์ตัวเองบนเวทีที่เข้มข้นที่สุดของอิตาลี นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่าง และทำให้เรื่องราวของเขายังคงน่าสนใจเสมอ บทสรุป ชายผู้ไม่เคยหยุดสร้างตำนาน เมื่อมองย้อนกลับไปไม่กี่ปี ไม่มีใครคิดว่า Jamie Vardy จะยังคงยืนอยู่ในระดับสูงสุดของฟุตบอลยุโรปในวัยใกล้ สี่สิบ ปี แต่ในวันนี้เขาไม่เพียงยืนอยู่ เขายังสร้างความประทับใจให้ทั้งลีกอิตาลี ด้วยฟอร์มที่คงเส้นคงวา ความเป็นผู้นำในสนาม และความกระหายในการยิงประตูที่ไม่ต่างจากตอนอายุ ยี่สิบห้า ปีเลยแม้แต่น้อย ฤดูกาลนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แต่การเปิดตัวในเซเรียอาของ Vardy กำลังกลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่แฟนบอลทั้งปวงอยากติดตาม เพราะมันมีครบทุกองค์ประกอบของสารคดีฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นการท้าทายตัวเอง ความพยายามพิสูจน์คุณค่า และความหมายของการไม่ยอมแพ้ต่อกาลเวลา Cremonese ได้มากกว่าแค่กองหน้า พวกเขาได้ผู้นำ ได้แรงบันดาลใจ และได้ตัวอย่างที่ชัดเจนว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของวัย หากแต่เป็นเรื่องของหัวใจในสนามฟุตบอล ไม่ว่า Vardy จะยิงได้อีกกี่ประตู หรือจะเล่นไปจนถึงอายุเท่าไหร่ เรื่องหนึ่งที่แน่นอนคือ เขาจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ฟุตบอล ด้วยสถานะของนักเตะที่ไม่เคยหยุดฝัน ไม่เคยหยุดสู้ และที่สำคัญที่สุด ไม่เคยหยุดพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าตำนานสามารถถูกเขียนขึ้นใหม่ได้เสมอ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนๆแบบนี้ในครั้งต่อไป เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ